สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
เอาละครับตอนนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่านะครับอ่าออกแบบนี่ก็สามารถที่จะเลือกแผ่นป้ายได้นะครับข้างหลังนี้จะมีเกมให้หนูเลือกนะครับมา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 
ครับ
โอเค อันนี้นะครับ เกมที่น้องได้นะครับคือเกมขาหนีบสั่นสะเทือน
กติกาเป็นยังไงครับ
ง่ายมากเราก็มีลูกบอลอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็เอาขาหนีบลูกบอลมา
นี่ปึ๊บ
มาไว้ที่ตะกร้าแค่นี้ใครทำในเวลาที่เรากำหนดไว้ได้มากที่สุดก็ชนะไปแค่นั้นเองส่วนผู้แพ้ ต้องปั่นจิ้งหรีด นะครับแล้วก็เล่นฮูลาฮูปไปด้วย พร้อมทำเสียงเหนื่อย เสียงเผ็ด
เสียงไงก็ได้
เสียง มีดบาด
นี่ได้หมดเลย
โอเค
ไอ้อ้อเออโอเคอีกึนี่ไม่น่าใช่นะ
ครับผม
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มที่จุดสตาร์ทนะ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ แหมเป็นเทคนิคที่เยี่ยมยอดมากเลยนะครับ
แล้วหนูก็โดนแบบนี้ตลอด
เร็ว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 หนูอย่าให้เขาผลักดิลูก
เพราะตัวใหญ่
พิมพ์ทำไมต้องรุนแรงกับน้องด้วย
ทำไมน้องหนีบแน่นจังเลยอ่ะ
อ้าวแน่นอนเขาสายหนีบ ได้ต่อสู้เลยต่อสู้ต่อสู้เพื่อชีวิตของเรา
ครับ
เร็ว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  เร็วครับเร็วครับ ที่มึงไม่ชอบแกล้งน้อง
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยทำไม
มีสปินออกด้านหลัง
อุ้ยทำไม
มีสปินออกด้านหลังด้วย
อุ้ยทำไม
ไปที น้องเขาเหนื่อยน้องเขาเหนื่อย
ไปสิ ไปสิ
ตอนนี้ทีมมีอยู่สี่ลูกนะครับ อ๋อมแอมหนีบแน่นมากนะครับเอาไม่ออก เอาแล้วอยู่ที่ว่าใครจะขึ้นมาได้ก่อนกันแล้วแล้ว เอาแล้วครับ ทีมมาลูกที่ห้า อ๋อมแอมครับเร็วหน่อยครับเร็วหน่อย
อะไร อะไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าพักกันดึง
เอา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 ยังไง
ขาอ่อนขาอ่อน
ขาอ่อน
ขาอ่อนขาอ่อน
เอาละครับผู้ชนะคือฮิ
เอ้ โอ้ภูมิใจมากเลยนะครับผม
ม ใช่เกมนี้ง่ายๆหนูก็แค่ปั่นจิ้งหรีดแล้วก็เล่นฮูลาฮูป เราเล่นฮูลาฮูปเป็นไหม
เป็นค่ะ
อ่าฮิมจัดการเลยปั่นจิ้งหรีดสิบครั้ง
ไป
หนึ
โอ้โหก้มอีกก้มอีกปั่นจิ้งหรีดอะนิ้วถึงพื้นเลยเฮ้ยเฮ้ยเออ
่ง เออ เออสอง
อุ๊ยเดี๋ยวตกน้ำ
สาม
ไม่ตกไม่ตกพี่ประคองอยู่
แล้วสามแล้วลูก
อุ๊ย หนูไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรองั้นเล่นฮูลาฮูปก็ได้มา
มาฮูลาฮูปแล้วร้อง
อือหื ออ่ะนี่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 อ่ะ
พี่นะ แหม ไม่ได้
อะไรไม่ได้แกน้องเขาอยากอะไรไม่พูดอะไร
เออ
เชิญถ้าพร้อมแล้วลุย เดือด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 เฮ้ยโอ้โหส้มดี
ร้องด้วย ร้อง
ใช่
อ้า อ้า
มีดบาดมีดบาด
บามีดบาดร้องไง
มีดบาด
โอ๊ย
เออมีดบาดเหนื่อยเหนื่อย
โอ้เหนื่อยอ่ะ
เออเพชรเพชร
เผ็ดเผ็ด
เพชร
มีดบาดมีดบาด
อ๋อ
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เหนื่อย
จะเหนื่อยหรือจะเผ็ด
เผ็ด เผ็ดเลยเผ็ดเผ็ดเผ็ดปนเหนื่อยเผ็ดปนเหนื่อยมีดบาดไปด้วย อ๋อเผ็ดปนเหนื่อยเผ็ดปนเหนื่อย มีดบาด
อ๋อ
เอ
พอแล้วมั้ง
อ
ผมเสร็จแล้ว
เออ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะตอนนี้เดี๋ยว ถามความรู้สึกก่อนเป็นไงสนุกไหมเกมเมื่อกี้นี้เป็นไงบ้างความชั่วของพี่ฮิมถึงระดับไหนให้ศูนย์ถึงสิบ
ไม่ชอบแล้วไม่ชอบพี่ฮิมแล้ว
เออไม่ชอบพี่ฮิมแล้วเป็นไง
ไม่ชอบพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ชอบเราอยู่แล้ว
ไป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 
พี่ก็รู้ว่าพี่ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว
มึงหมดสิทธิ์แล้ว
ครับ
คุณโดนไล่ออกจากเดอะเฟสแล้ว
เนี่ยพอตอนเล่นเกมรังแกน้องเนี่ยผมเล่นเลยนะคุณอ่ะเอออ่ะแล้ววันนี้ก็สนุกสนุกนะครับต้องขอขอบคุณน้องด้วยนะครับเดี๋ยวให้ออมแอมฝากผลงานสักนิดนึงครับ
เออ ใช่ครับ
ค่ะก็ฝากผลงานทาง ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะแล้วก็นิตยสาร เอฟ เอช เอ็ม ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องอ๋อมแอมมากเลยนะครับขอบคุณครั
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
บที่มาร่วมสนุกกันนะครับผมแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะฮะกับรายการของเราแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนของเราด้วย Be Your Own Sun สร้างวันใหม่ให้เป็นของเรานะครับกับไซเดอร์เบย์นั่นเองครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วของฮิมและพี่เพชรจ้านะครับกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าที่เก่าเวลาเดิมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ให้ผักพี่ลงน้ำก็ได้อ่ะการลงโทษเร็วสิ เร็ว
Once upon a younger year.